สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฟิลแบ็คฮาร์ดวันนี้จะมา สุ่ม skin นะครับ สุ่ม skin ตัวละครคุกกี้นะครับ ในเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม อ๋อก็หลักๆ ตอนนี้จะเป็นการสุ่ม เอา skin แบบของ season นะครับ skin special นะครับผม ก็จะมี skin ของคุกกี้รส Milky Way รสชูครีม Crème Brûlée แล้วก็เยลลี่ทวิลลี่นะครับผม ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราจะสุ่มทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เพราะว่ามีอยู่10,000เนาะ ครั้งละ1,500ก็เท่าไหร่ได้ 6 ครั้งมั้ง นั่นแหละครับ ก็จะมาสุ่มกัน อ๋อแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือ คอนเทนต์ก็เริ่มจะจริงๆก็เยอะครับยังเยอะอยู่ แต่จะบอกว่าต้องใช้เวลาในการฟาร์ม หรือว่าใช้เวลาในการเล่นสักพักหนึ่งนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปถี่เหมือนช่วงดีดๆนะครับพอดี พอคนดูมันเริ่มเยอะก็ดีใจนะครับ ก็เลยลงคลิปรัวๆนะครับผม ตอนนี้ก็จะมาสุ่ม skin ก่อนนะครับ แล้ว part หน้าถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาเพชรเนี่ยไปสุ่มคุกกี้ต่อนะครับผมก็จะอยู่ในช่วงฟาร์มเพชรเนาะแล้วก็อาจจะมีการไลฟ์การเล่น story ของ สำรวจโลกนะครับใน เกม Cookie Run Kingdom นะครับ ก็อาจจะไลฟ์บน YouTube นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมมาดูนะแต่ว่าอยากจะแจ้งก่อนละกันว่าจะไลฟ์วันไหนอะไรยังไง อย่าลงในชุมชนให้นะครับผม อ๋อแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ผมได้ลงในชุมชนนะครับว่ามี Cookie Run เนี่ยอยู่3ภาคนะครับ มี Kingdom Tower of Adventure แล้วก็ Overbreak นะครับผม Overbreak ก็แบบเล่นปกติ Cookie Run นะครับ ก็ถ้าใครชอบอันไหนก็เม้นหน่อยนะ จะได้เป็นการแบบประกอบการตัดสินใจนะครับ จะได้ทำคอนเทนต์ได้ถูกสักทีนะครับ เพราะว่า Adventure ตอนนี้ผมไม่ได้ตันนะครับ แต่แค่ขี้เกียจเล่น <laughs> ก็มาติด Kingdom แล้ว <laughs> ตั้งแต่สุ่มอะไรดีๆใน Kingdom ได้ก็คือแบบสุ่มแล้วก็โอเค ก็ work อ่ะมันโอเคอ่ะ กับอันนึงคือ Overbreak นะครับ เพราะว่าอันนั้นผมไม่ได้เล่นนาน ถ้าใครอยากดูการสุ่มกาชาหรืออะไรก็ ก็เม้นละกันถ้าอยากดูนะผมจะได้ทำคลิป Overbreak ให้นะครับ แต่คงไม่ต้องทำ gameplay หรอกมั้ง คงไม่มีใครดูหรอกนะ เพราะว่า คนส่วนมากที่มาดู gameplay Overbreak ก็เกม Cookie Run อ่ะ เอาเป็นว่าเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เกริ่นมานานละ เกริ่นมาจะ3นาทีละ โอเค เราไปสุ่มกัน แคมบูเล่นะ เราอยากได้เนี่ย skin special ของแคมบูเล่นะครับ การพักร้อนสีชมพูของนักเปียโนนะครับผม ไป แต่ผมไม่รู้นะ ผมบอกเลย ว่า skin ใครเป็นอะไรยังไง epic หรืออะไรไม่รู้นะครับ แต่อันนี้มันออกม่วงฮะ epic เหรอ ถ้าธรรมดามันจะเป็นสีเทา ผมจำได้ลางๆอยู่ ใช่ไหม อันนี้เป็น อ๋อไม่ใช่เหรอ เป็น เหมือนแรอย่างนี้เหรอ อุ้ย อุ้ยน่ารักเลยเนี่ยใส่แน่นอนไม่ต้องห่วง รสนมอ่ะเราจะเอาสีขาวให้หมด เอามีซ้ำ โอเค มีทองอยู่2อัน เอาทองตรงนี้ก่อน ว้าวรสมะม่วงครับ แต่เราไม่มีคุกกี้ <laughs> อีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมก็ไม่มี จริงๆเคฟสตรอเบอรี่ผมมาทานช่วงกาชาเขาอยู่นะครับ แต่ว่าเรียกว่าไงเดี๋ยว พลาดนะครับ พลาดที่สุ่มแล้วไม่ออก <laughs> ตอนนั้นนะ นานแล้วล่ะ ตาม่วง ผมดูไม่ค่อยออกอ่ะ เนี่ยผมรู้แค่ว่าม่วง ม่วงคืออะไรก็ยังไม่แน่ใจด้วย ผ้าม่วงอะไรอย่างเงี้ย ผ้าสีขาวอย่างงี้ ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ โอเค มีทองอันหนึ่ง เขานับเป็นทองใช่ไหม โอ้ มะเดื่อ อยากได้คุกกี้ตัวนี้ อยากได้คุกกี้มะเดื่อมาก <laughs> น่ารักอ่ะ เหมือนลูกพีชนะครับ โอ้ อะโวคาโดนะครับผม สุดคูล นี่ แล้วก็ป่าลึกแค่ไหน ไงเราก็พร้อมนะครับ เจ้าคุกกี้นักสำรวจ มาทอง เป็น ผมไม่มีคุกกี้เลยอ่ะ ผมไม่มีเลย ไอ้กระต่ายบนดวงจันทร์ก็ไม่มีตัวเนี้ย ผมไม่มีคุกกี้เลย โอ้ สวย skin สวย เอ้ย อย่างน้อยขอ skin ทองที่มันแบบ ที่มันมีได้ไหม เนี่ย แบบมัน ขอแค่มีทอง ทองอันหนึ่ง คือขอทองที่เรามีนะครับ โอ้ บู sparkling เท่นะ โอ้ มันม่วงนี่ก็เท่เหมือนกัน เผาร้อนละอุด้วยนะ ว้ารสหัวหอม น่ารัก เป็นอะโวคาโดซ้ำนะครับผม โอเค ราสเบอร์รี่เรามี skin ละ โอเค คือไม่คาดหวังถึงขั้นได้ก็ได้นะ ไม่ถึงขั้นแบบเอา skin ใหม่ตัวนี้ก็ได้ แต่ขออย่างเดียว ขอเป็น skin ที่กูมีคุกกี้ได้ไหม <laughs> มา อันนี้รอบเท่าไหร่ละ3ป่ะ เอ๊ะ 4ป่ะ น่าจะ4ละ จำไม่ได้ อย่าไปดูนะครับ จบอ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ก็ จบสุ่มรอบนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าสุ่มได้อีกกี่ครั้งนะครับผม โหทองอันเดียว มันต่างจากเดิมยังไงวะแพนเค้ก อ๋ออบเกินเวลาเนยละลายใช่ไหม นักทดลองที่ถูกย้อมสี <laughs> คุกกี้แปรธาตุ ทำไมมันดูเลยเทอะกัน3ตัวรวด เฮ้ยนินจาเท่นะแบล็กเนี่ยดูนินจาที่ เอ้า โอ้ อย่างนี้สิ สวยนะครับน่ารักสุ่มได้อีก2ครั้งแสดงเราสุ่มไป4ครั้งละ ไป2รอบสุดท้าย ตึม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  เหมือนจะการันตี เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าวแต่มันก็ไม่ได้มีตาเลยเมื่อกี้มันกลางปีกคืออะไร ปกติกลางปีกว่าเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ฮะผมลืม แต่มันกลางปีกอ่ะ อุ้ย เอาว่ะน่าจะเป็น special ใช่ไหม <laughs> มาอีกแล้วนะกล้าม นี่เฮ้ยพ่อมดเท่พ่อมดเท่ อ่ะโอเคเป็นสีฟ้าก่อนชาเอ็มเราเพิ่งได้สุ่มเพิ่งสุ่มชาเอ็มได้จาก part ที่แล้วเลยมา special เป็นตัว เป็นใคร ทะเลทะเลรู้แล้วโอ้โห โอเคได้ไม่เป็นไรรสชูครีมน่ารักแต่เราไม่มีคุกกี้นะ <laughs> สุ่มได้ แต่ ไม่มีอ่ะไม่มี มารอบสุดท้าย โอเค เป็นแรใช่ไหมเป็น ฟ้าใช่ไหมม่วงเป็นปกติอันเนี้ย อ๋อแสดงว่า special คืออันเมื่อกี้นะครับ ถึงจะได้ special นี่ไง ทีนี้ก็ได้ของทองมา โอ้อะโวคาโดโอ้ซ้ำหมดเลย อ๋อซ้ำ โอเคมีไม่ซ้ำมันเดียวนะคือเจ้าสายรุ้งชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคุกกี้เห็ดทิพย์ overall ก็ สุ่มเท่าไหร่นะสุ่ม6ครั้งใช่ไหมเราได้ special มาหนึ่ง ก็ไม่แย่มันไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้ว ก็โอเคครับ overall คือโอเค สลับ skin เนาะ ก็นะครับสำหรับ ใครนะครับผมสำหรับใครที่ อยากที่จะ ว่าไงเดี๋ยว อยากที่จะให้ผมเล่นเกมอื่นหรืออะไรพวกนี้ แนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะคือผมอาจจะอัดนะครับผมเกมในมือถือก็ได้หรือว่าเกมแบบ ใน PC ก็ได้ผมจะเป็นคนประเภทแบบชอบเล่นเกมแนวกาชานะผมเป็นกาชา slayer คนหนึ่งเลย นะครับผมก็ถ้าอยากให้เล่นก็เม้นนะครับผมเดี๋ยวจะเล่นให้นะครับ
Nope.
ขาดอีก100นึงอ่ะมาสุ่มเดี๋ยวเราแลกไอ้นี่เลยดีกว่า แลกลูกบาศก์นะครับ เอาอีกเหมือนเราสุ่มแยกละ99ได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหรียญเยอะคงไม่เป็นไรมั้ง มาเราเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาขออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าจะออกไหม จริงๆกำลังจะจบคลิปเลย เอา อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้วมา ออกไหม ทวิลลี่แคมบูเรได้หมดมิลกี้เวย์ก็ได้ เราได้ตัวซ้ำมาแล้ว โอ้โหคิดถูกที่กลับมาเปิดต่อวะ โอเค สุดท้ายเป็น ทะเล ทรงเดิม ทรงเดิมเลย มี4ตัวหน้าตู้อ่ะมันคงไม่ออกตัวซ้ำใช่ไหม <laughs> ออก skin ซ้ำอย่างงี้ก็โอเคทวิลลี่ yes yes นะฮะโอเค ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัด คลิปจบคลิปเลยเพียงแค่นี้ดีกว่า ก็นะครับใครที่อยากจะติดตามอะไรชีวิตผมก็ ไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ช่วงนี้ก็จะลงคลิปน้อยลงนิดนึงนะครับผมแต่อาจจะกลับมาไลฟ์สดในYouTube แทนนะครับก็ฝากด้วย นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้ามีเกมอื่นหรือว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเกี่ยวกับ Cookie Run หรือว่าเกมมือถือเกมในคอมก็ได้นะครับก็คอมเมนต์เยอะๆเผื่อจะได้แบบ เป็นการตัดสินใจที่จะเอามา cast ลงช่องนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ เจอกัน บาย